โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่อง ZeroEx เช่นเคยนะครับผม โอเคครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกม อาร์ โอ วี เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้จะพาทุกคนมาเล่นแบบ Battle หนึ่งต่อหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็ผมจะเลือกตัวละครมาหนึ่งตัวละครเพื่อจะไปสู้กับฝั่งตรงข้ามแต่ไม่รู้ว่าจะไปเจอใครนะครับโดยที่ผมจะกดสุ่มนั่นเองนะครับผม ผม จะพยายามเล่นในสุดฝีมือเพื่อคนดูกันแล้วกันนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวกดเริ่มเกมเลยนะทุกคน โอเค มาแล้วครับผมจับคู่มาแล้วเราก็กดเริ่มในทันที ตัวละครที่เราจะเรียก เรียกวดีวาซานเรียกโอ้คนบันไดเนี่ยเรียกว่าเรียกนะ มาครับผมผมจะเลือกตัวละครหนึ่งตัวนะครับผมเพื่อไปไฟกับเขานะทุกคน โอเคครับ ผมจะเลือกเป็นยอนยอนยอนเฮ้ยวอคลาสวอหาดไม่ใช่ วอวอ วอเปเปอร์ว่าแมนละ <laughs> ไม่ใช่ชื่ออะไรอ่ะแวนวอขาดนะครับผมมาครับผมเราได้เลือกตัวละครวอขาดมาแล้วนะครับผมเราจะทำการ กดเปลี่ยนเป็นนี่โจมตีโอโจมตีมาครับผมในเวอร์ชัน อ่าชุดเกาะชุดอะไรอ่ะ ไอ้แบบมันโลกอนาคตอ่ะประมาณนั้นโอเคเรามาเจออะไรอ่ะ มันอ่านว่าอะไรซึงซึง ซิง ซิงเทสเสีย <laughs> ผมอ่านผิดก็ขอ ประทานอภัยทุกท่านด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเราจะสามารถชนะเขาได้ไหม อดเล่นเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาซ่าน มาครับผม วอขาดหรือเขาเรียกง่ายๆว่า เขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าอะไรวอขาด แวนแวนส่วนใหญ่เขาจะเรียกแวนกันนะทุกคนมา
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกสามวินาที
แพ้ชนะไม่สำคัญนะครับผมก็ มันจะชนะกันตรงมันจะสนุกตอนที่เราพากย์เสียงเองนี่แหละไม่ไม่ใช่เราไม่ได้พากย์เสียงเองนะครับเราเป็นการที่แบบเล่น
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เล่นเอง ปึ๊บครับผม เมื่อกี้ผมก็ เล่นนะแต่ว่าเล่นผู้เล่น หลบโอ๊ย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 อย่าเพิ่งใจเย็นเย็น ตึ้งแรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ย ตาย ตายว้า เฮ้ยสะใจยิ่งหายเลยอ่ะ ก็เอาเขาจนตายเนาะแบบโหดเขาจัด หัวเราะแบบสะใจนะ แต่แพ้ก็แบบด่าเขาชิบหายอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ป้อมยิง มาแล้ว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  มาโดนเหมือนกันนะวะ โดนโดนโดนไหมโดนไหม เกือบเกือบตายนะผมอะ มาแล้ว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  เพิ่มเลือดก่อนนะ คือคือเกือบอะเกือบตายเหมือนกันผมอะ เราต้องแบบลดอาการดูดเลือดหรือเปล่าไอเทมเรา นี่เราจะใช้แบบเป็นสายฟ้าเลย มาครับ เขาตีไกลไม่ได้อะ อืม เป็นมาก็ตีป้อมนะ
Van Helsing in the twenty-second century.
โอ้ย หาไม่มันดูดเลือด มาแล้วมาแล้วเฮ้ยดูดเลือดว่ะมาดิมาดิมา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 ว้าวมาซาน เกือบมันโดนว่ะถ้าเขาเล่นเป็นสักหน่อยนะ ไม่เขาอาจจะเล่นเป็นก็ได้เขาอาจจะรอจังหวะก็ได้นะผมคิดว่านะ ครับผม ตีป้อมไปก่อนนะ แต่ยังไม่เอาแตกหรอก
I was promised a railgun.
ยังไม่แตกก็นะ มาครับ เราต้องออกเป็นไอเทม นี่ครับห้ามดูดเลือดนะทุกคน ต้องดูอาการ โดนว่ะโดนว่ะโดนว่ะอุ้ยเขามาถือเขานะ มาดิ ออกมาออกมาออกมา โดนแล้วนะ อือหือ ไม่ถึงเขา จะบอกว่าอุ้ยทำไมของเรามันแรงจังวะ พูดไปซานป้อมแตกเนี่ยนะ
Van Helsing in the twenty-second century.
ป้อมแตกแล้ว ตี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 เร็วตีเร็วเออป้อมจะแตก มาดิมาดิมาดิ มา มาดิครับมา ข้อเนี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยแตกเฉยเกือบแล้วทุกคนผมเกือบตายเลยอ่ะ มาครับจบกันดีกว่าง่ายๆอุ้ยมึงอยู่ผมเกือบตายหนีได้ว่างั้นเนี่ย ชนะแบบสายสะอาดไหมเนี่ย ชนะโว้ย ชนะได้ยังไง ชนะแล้ว หัวขาดผมชนะไปเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน โอเคครับผมคลิปก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อย ก็คือถ้าใครใครชอบคลิปแบบนี้แบบไฟไฟหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยทุกคน แต่ถ้ามาท้าผมเล่นผมบอกไว้เลยนะผมไม่เล่นนะครับ <laughs> ก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรครับผมก็ประมาณนั้นก็แค่เล่นให้ทุกคนดูนะครับผมก็ เอาง่ายเลยก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับช่องกับผมเอง วันนี้ไม่มีอะไรมากก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ